สุภาษิตบทที่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบเอ็ดคนที่ดูหมิ่นเพื่อนบ้านของตนก็เป็นคนบาปแต่คนที่เมตตาคนยากจนก็เป็นสุขในข้อนี้ถ้าไปเทียบกับข้อก่อนหน้านี้ก็จะเห็นความจริงว่าโอ้พระคัมภีร์พูดไว้ในข้อก่อนหน้านี้บอกว่าคนทั่วไปเนี่ยเขารังเกียจดูถูกคนยากจนดูถูกเพื่อนบ้านของเขาที่ยากจนปรากฏว่าพระคัมภีร์ในบทที่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบเอ็ดนี้ชี้เห็นว่าคนที่ทำอย่างนั้นเนี่ยทำไม่ถูกต้องเป็นคนบาปแต่สิ่งที่พระคัมภีร์อยากจะให้ทำตรงกันข้ามกับข้อเมื่อกี้เลยสิ่งที่พระคัมภีร์อยากให้ทำคืออยากให้เราเมตตาคนยากจนไม่ใช่รังเกียจคนยากจนและใครก็ตามที่เมตตาคนยากจนเขาจะเป็นสุขหมายถึงว่าเขาจะได้รับพระพรในข้อนี้ที่พูดถึงเพื่อนบ้านถ้าดูตามบริบทที่ติดกันในข้อนี้หมายถึงเพื่อนบ้านที่ยากจนก็เลยถูกดูถูกดูหมิ่นเพื่อนบ้านที่ยากจนถูกดูถูกดูหมิ่นและใครก็ตามที่ดูถูกดูหมิ่นนั้นกำลังทำผิดพระคัมภีร์บอกว่าเป็นบาปกำลังทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องการเหยียดหยามคนยากจนการเหยียดหยามเพื่อนบ้านที่ยากจนเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่สิ่งที่ถูกต้องที่ควรทำคือการมีเมตตาต่อคนยากจนเพราะว่าการทำสิ่งนั้นเนี่ยจะนำพระพรมาสู่ชีวิตวันนี้หากเราพบกับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านอย่างที่บอกหมายถึงคนบนรถเมล์คนระหว่างทางคนที่ทำงานคนทำความสะอาดที่ออฟฟิศหรือยามหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เป็นคนยากจนและพบกับความเดือดร้อนให้เรารู้ว่านี่เป็นโอกาสที่เราจะเป็นสุขหมายถึงว่าเราจะรับพระพรคือว่าเมื่อเราเมตตาต่อคนเหล่านั้นที่กำลังประสบกับความทุกข์ความยากลำบากความยากจนต่างๆในโลกนี้เนี่ยเรายื่นมือช่วยเขาเนี่ยกำลังเปิดประตูพระพรมาสู่ชีวิตของเราอับราฮัมมีเมตตาต่อโลทผู้เป็นหลานชายอับราฮัมบอกให้โลทเลือกก่อนเลยอยากจะได้แผ่นดินแบบไหนโลทเลือกก่อนเลยโลทก็เลือกดินแดนที่มีเจริญก้าวหน้ามีเมืองมีอะไรต่างๆเนี่ยอับราฮัมก็เลยต้องไปเอาอีกที่หนึ่งแทนแต่ปรากฏว่าการเลือกส่วนที่เหลือของอับราฮัมเนี่ยกลับทำให้เขาได้รับพระพรอย่างมากมายได้ดินแดนแห่งพระสัญญานั้นมีครั้งหนึ่งตอนที่ดาวิดหนีซาอูลไปพักอาศัยอยู่ในดินแดนของฟิลิสเตียแล้วปรากฏว่ากษัตริย์ฟิลิสเตียก็ให้ไปอยู่ที่เมืองเมืองหนึ่งแล้วปรากฏว่าพอดาวิดกับพวกเนี่ยไปที่อื่นแล้วพอกลับมาที่เมืองนั้นเมืองนั้นถูกเผาไปหมดละคนอมาเลกก็เผาเมืองนั้นหมดเลยมาปล้นแล้วก็เผาเมืองนั้นดาวิดกับพวกก็เลยติดตามมาระหว่างที่กำลังติดตามเพื่อจะไปช่วยคนในครอบครัวนั้นในหนึ่งซามูเอลบทที่สามสิบข้อที่สิบเอ็ดปรากฏว่าดาวิดกับพวกนี้ก็ไปเจอคนอียิปต์คนหนึ่งถูกทิ้งไว้ในทุ่งนากำลังจะตายขณะที่ดาวิดกับพวกกำลังรีบรีบต้องไปช่วยครอบครัวแต่ปรากฏว่าเห็นคนกำลังจะตายดาวิดไม่นิ่งเฉยดาวิดกับพวกให้ขนมปังให้อาหารเขารับประทานให้น้ำเขาดื่มแล้วคนนั้นก็ฟื้นตัวขึ้นปรากฏว่าการฟื้นตัวของคนนั้นเนี่ยมีประโยชน์สำหรับดาวิดและก็พวกมากเพราะว่าคนนั้นเป็นคนใช้ของคนอามาเลกที่ถูกทิ้งให้ตายเขาก็เลยชี้ทางนำทางดาวิดกับพวกไปพบกับพวกกองโจรของอามาเลกแล้วก็ช่วยคนในครอบครัวของตนกลับมาได้อย่างปลอดภัยดังนั้นการมีเมตตากับคนอื่นแท้จริงแล้วเป็นการเปิดประตูพระพรเพื่อจะให้พระพรของพระเจ้าไหลมาสู่ตัวเราใน สังคมอิสราเอลในช่วงเวลานั้นเมื่อพูดถึงคำว่าเพื่อนบ้านจะหมายถึงคนที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์ด้วยแล้วก็มีลักษณะหนึ่งของคนในสังคมนั้นคือว่าเขาจะอยู่ในบริเวณเดียวกันในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยเขามักจะมีการอุปการะมีการช่วยเหลือมีการเกี่ยวข้องกันอยู่เป็นประจำคือเนื่องจากในบัญญัติของโมเสสใช่ไหมบอกให้ช่วยเหลือคนยากจนใช่ไหมดังนั้นโดยปกติแล้วพอหมู่บ้านนี้เนี่ยมีคนยากจนอยู่สักแปดคนแปดคนนี้มักจะได้รับการช่วยเหลือจากคนในหมู่บ้านแล้วดูเหมือนเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องให้ความช่วยเหลือแก่พวกเขาในสิ่งที่เขาขาดอยู่นั้นแล้วก็มักจะต้องทำแบบนี้อยู่เสมอซึ่งเป็นธรรมเนียมปกติในช่วงเวลานั้นดังนั้นในข้อนี้ก็เลยอธิบายเสริมว่าเนี่ยการทำอย่างนั้นเนี่ยเป็นการเปิดประตูพระพรมาสู่ชีวิตของตนเองการดูหมิ่นคนอื่นโดยเฉพาะคนที่ด้อยกว่าเราหรือแย่กว่าเราหรืออาจจะจนกว่าเราหรือทำบาปมากกว่าเราเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ควรทำเช่นนั้นการเมตตาคนอื่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยดังนั้นคนที่เมตตาคนอื่นจะได้รับพระพรคนที่ดูหมิ่นคนอื่นกำลังทำสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเราไม่ควรดูหมิ่นบางคนบอกว่าไม่ดูหมิ่นแต่ไม่ช่วยได้ไหม <laughs> เราพบคนยากจนเราไม่ดูหมิ่นเขาแต่เราไม่ช่วยเขามันได้แค่ครึ่งข้อนะก็คือเราไม่ทำบาปแต่ว่าเราจะขาดพระพรดังนั้นเมื่อพบกับคนยากจนอย่าวางเฉยให้ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อช่วยเหลือและสำแดงความเมตตาแก่เขาเพื่อชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยพระพร